แบบศิลปะนามธรรม
อืม
แบบนามธรรม ถ้าหากว่าเทียนเราดูเทียนมันไม่ค่อยเส้นใหญ่แล้วเราก็ไปตักใหม่เพราะมันจะเย็นพอเย็นแล้วมันจะเขียนไม่ได้ เราก็ไปเปลี่ยนน้ำน้ำเทียนใหม่เลย นี่แบบนี้เย็นแล้วไปเปลี่ยนได้ได้เลยเปลี่ยนใหม่ได้ อุ่นร้อน พอรู้สึกเย็นก็เราไปเปลี่ยนใหม่ได้เลย
ดูลายนะครับเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาครับเออทีละสองคนสามคนเข้ามา ฮะเสร็จยัง เสร็จแล้วเอาเปลี่ยนให้เพื่อนไป
เปลี่ยนบ้านเลขที่อยู่ด้วยไหม จำบ้านเลขที่ไม่ได้
เขียนชื่อแล้วส่งให้พี่ก็เลยครับ เขียนให้ถูกนะเขียนสัญลักษณ์ตัวเองนะครับอนภัสมานี่มานะครับ เดินอ้อมมาทีนึง ถามถามพี่วิทยากรเลย
เลยครับ
ถามพี่วิทยากรไว้เลยครับ เขียนเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม
อย่าพับนะ เอาตั้งตั้งตั้ง
มันยอมต้องไปย่อย
เอาตั้งตั้งไว้ก่อนก็ได้ครับนี่ตั้งตั้งวันนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้
ให้ตั้งวันนี้ไว้เลยครับ ตั้งไว้เลยเอาตั้งไว้ก่อนแล้วไปกินข้าวไป
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายรูป
เอาตั้งไว้ก่อนแล้วไปกินข้าว เออเดี๋ยวค่อยมาย้อม
ยอมแป๊บเดียวไม่ไม่นาน
พัดออกมาก่อนตามยืนน้องมาดูรูปไหนน้องดูรูปครับน้องจะเอาอะไร
งั้นหลบได้นภัสเดี๋ยวข้างหลังเวียนมาโดนน้ำเทียน
น้องดูจะเอารูปไหน จะเอารูปไหน รูปใบไม้เหรอ รูปใบไม้
ถ้าหากว่าเส้นมันเขียนไม่ไม่ไม่ใหญ่แล้วมันมันจะมันจะนูนๆขึ้นมาก็เปลี่ยน เพราะว่าเส้นเทียนถ้าเส้นเทียนเย็นมันจะเขียนไม่ได้ต้องเปลี่ยนต้องไปตักน้ำมาใหม่
ใบไม้ ใบใหญ่อันนี้ใบเล็ก
เสร็จแล้วมาวางไว้บนนี้ก่อนก็ได้ เสร็จแล้วมาวางไว้บนนี้